กลับมาเกาะติดข่าวเด่นประเด็นดังครับ ธรรมนัสนำทัพฝ่าเกมส้มเรียกกระแสมีเราไม่มีเทา ขอบคุณข้อมูลจากบางกอกบิสนิว .com ครับ ผลพวงของเครือข่ายสแกมเมอร์ที่กำลังโดนทางการหลายประเทศถอนรากถอนโคน โดยมีฐานหลักในกัมพูชา เงินจำนวนมหาศาลที่ได้จากการหลอกลวง ถูกโยกเอาไปฟอกผ่านการถือครองทรัพย์สินต่างๆในหลายประเทศ เรื่องนี้ถือว่ามีผลสะเทือนต่อผู้มีอำนาจในรัฐบาลแบบเลี่ยงไม่ได้ขณะตัวของอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทย กว่าจะฝ่าเสียงวิจารณ์เรื่องความล่าช้าในการปราบปรามสแกมเมอร์ก็เหนื่อยใช่เล่น ไม่เว้นแม้แต่พรรคร่วมรัฐบาลอย่างกล้าธรรมแกนนำคนสำคัญอย่างธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ถูกเชื่อมโยงว่ามีความใกล้ชิดกับเบนจามินมาเออร์เบอร์เกอร์หนึ่งในพ่อมดการเงินที่มีความแนบแน่นผู้นำกัมพูชาและทักษิณชินวัตร หนึ่งในรัฐมนตรีของรัฐบาลอนุทินอย่างวรภัคธัญญาวงศ์ก็ต้องตัดใจลาออกรัฐมนตรีช่วยคลังหลังถูกเชื่อมโยงมีความเกี่ยวข้องกับพ่อมดการเงินและถูกตั้งข้อสังเกตว่าภรรยามีส่วนได้ผลประโยชน์ใดๆหรือไม่กับบุคคลนอกแวดวงการเมืองที่ตกเป็นเป้าก่อนหน้านี้รังสิมันต์โรมสสพรรคส้มออกมาแย้มให้สังคมสนใจว่ามี7นักการเมืองมีส่วนเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์สอดรับกับข้อมูลบิ๊กโจ๊กสุรเชษฐ์หักพานที่เปิดชื่อย่อนักการเมืองชอช้างในภาคใต้ได้ประโยชน์จากสแกมเมอร์กระทั่งอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์เฉลยว่าชอช้างนั้นคือชนภัทรนาคสั้วสสสงขลาพรรคกล้าธรรมแบบไม่กลัวถูกฟ้องกางข้อมูลเส้นเงินต่างๆว่าเชื่อมโยงอย่างไรจนสสกฤษชนภัทรตอบโต้ว่าข้อมูลบางส่วนผิดพลาดคลาดเคลื่อนโดยเฉพาะในส่วนของบัญชีม้า ปฏิเสธไม่ได้ว่าก่อนที่ชนภัทรจะเข้าสู่เส้นทางการเมืองเขาเคยถูกจับกุมเป็นผู้ต้องหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์เรื่องก็อยู่ในกระบวนการต่อสู้ชี้แจงแก้ข้อกล่าวหากันไป ว่ากันว่าสสกฤษมีแบ็คดีคอยช่วยเหลืออยู่ข้างหลังจริงหรือไม่และเป็นใครบางคนในวงการน่าจะรู้กันดีจับอาการธรรมนัสที่โดนกระหน่ำเช้าเย็นจากพลพรรคสีส้มแต่ดูจะไม่สะทกสะท้านเพราะตอนเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ก็เคยโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจสมัยพรรคอนาคตใหม่และเรื่องก็หนักกว่านี้หลายเท่าตัวคือกรณีต้องโทษที่ประเทศออสเตรเลียจนมีวลีเด็ดมันคือแป้งจากวันนั้นถึงวันนี้ธรรมนัสผู้ผ่านโลกมาโชกโชน power for ลงหรือใหญ่ขึ้นก็เห็นกันอยู่คงไม่ต้องบอกถามว่าการเข้าสู่การเลือกตั้งครั้งต่อไปของกล้าธรรมจะได้รับผลกระทบหรือไม่จากเกมการเมืองค่ายส้มที่ทำตัวเราเป็นพระเอกผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทางการเมืองแน่นอนถ้าบอกว่ากล้าธรรมเน้นสนามเมืองหลวงหรือหัวเมืองใหญ่หลายจังหวัดก็จะได้รับผลกระทบแต่ถ้าดูขุมกำลังจริงๆจะเห็นว่าพื้นที่เป้าหมายคือบรรดาบ้านใหญ่และตัวบุคคลกล้ามใหญ่ในหลายจังหวัดซึ่งเป็นสสเดิมและเครือข่ายรวมถึงสสค่ายอื่นที่จะเข้ามาเพิ่มเติม ตรงนี้จึงเป็นความต่างของพรรคกล้าธรรมและอาจจะรวมถึงภูมิใจไทยที่ไม่เน้นกระแสเหมือนส้มแต่มีกลยุทธ์ปักธงเลือกตั้งได้ตามเป้าหมายในแบบตัวเองเช็คท่วงท่าลีลาค่ายส้มที่เจอกระแสตีกลับไม่น้อยหลังเป็นฝ่ายค้ำในฝ่ายค้านให้รัฐบาลอนุทินเสวยอำนาจทั้งที่ตัวเองจะได้โชว์ฝีมือเป็นฝ่ายบริหารแต่กลับตั้งใจปล่อยโอกาสหลุดมือสวนโวเตอร์ 14 ล้านเสียงที่เลือกให้เข้าไปเปลี่ยนแปลงการเรียกกระแสสีส้มกลับคืนเพื่อปูทางสู่การเลือกตั้งเลยได้เห็นวาทกรรมจากแกนนำพรรคประกาศมีส้มไม่มีเทาหรือมีเราไม่มีเทาอะไรทำนองนั้นเป็นสูตรสำเร็จที่ใช้ได้ผลจากการเลือกตั้งปี 2566 กับแคมเปญช่วงโค้งสุดท้ายมีลุงไม่มีเราขย่ำประยุทธ์จันทร์โอชาผลักให้เป็นผู้ร้ายทางการเมืองจนก้าวไกลตอนนั้นถีบตัวเองชนะเป็นพรรคอันดับหนึ่งสำเร็จสถานการณ์ตอนนี้ที่ผู้คนไม่ทนกับสแกมเมอร์จึงเป็นโอกาสของค่ายส้มที่จะฉวยจังหวะหวังผลทางการเมืองอีกครั้งคนที่ตกเป็นเป้าถูกเปิดชื่อมาแล้วว่าเป็นใครส่วนที่เหลือเป็นนักการเมืองอีกหลายคนตามที่โรมเคยบอกไว้จะเก็บไว้ใช้ตอนซักฟอกรัฐบาลและยื่นองค์กรอิสระจัดการหรือไม่อย่างไร พรรคประชาชนตอนนี้จึงต้องสู้กับตัวเองเพื่อให้สังคมยังเชื่อมั่นว่าไม่ได้กลายพันธุ์หลังอุ้มเสี่ยหนูสีน้ำเงินนั่งนายกส่วนกล้าธรรมก็เดินในเส้นทางของตัวเองไม่ต่างจากภูมิใจไทยมีกลไกเครือข่ายและของพร้อมสรรพล็อกเขตเป้าหมายไม่ใช่พรรคกระแสแบบสีส้มมาดูเรื่องราวของสังคมจอมพลังกันครับปรากฏการณ์อินฟลูเอนเซอร์มากพลังสะท้อนปัญหาสังคมไทยได้อย่างน้อย2มิติความล้มเหลวของระบบราชการกฎหมายและมิติค่านิยมทางลัดไม่ต้องการต่อสู้ตามกระบวนการต้องการพลังพิเศษมากดดัน ข่าวใหญ่ว่าด้วยอินฟลูเอนเซอร์คนดังถูกตรวจสอบและตั้งคำถามเรื่องเงินบริจาคจำนวนมหาศาลผ่านมูลนิธิและความเชื่อมโยงกับนักการเมืองใหญ่ที่ถูกสังคมตั้งคำถามเรื่องจริยธรรมและความโปร่งใสทั้งที่อินฟลูรายนี้เพิ่งมีภาพเป็นฮีโร่บ้านหนองจานมาไม่นาน ทำให้ประเมินได้ว่าสังคมไทยกำลังจะได้ตื่นรู้และสรุปบทเรียนกันอีกครั้งหลังจากที่เคยตกอยู่ในภวังค์ของทนายเซเลบมานานจนปัจจุบันอยู่ในภาวะอับแสงกันไปแล้วหลายคนและอินฟลูบางคนก็อาจกำลังเดินตามรอยเดียวกันปรากฏการณ์ทนายเซเลบต่อด้วยอินฟลูเอนเซอร์มากพลังและอาจรวมถึงรายการโทรทัศน์เรตติ้งสูงบางรายการที่ผูกขาดเรื่องร้องเรียนและการช่วยเหลือประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนกรณีต่างๆและบางครั้งก็ทำตนเป็นศาลเตี้ยตัดสินคู่กรณีจนแทบจะยืนอยู่ในสังคมไม่ได้เรียกว่าทำหน้าที่แทนกระบวนการยุติธรรมที่ยังมีให้พิสูจน์ถึง3ศาล3ครั้งสะท้อนปัญหาของสังคมไทยได้2มิติเป็นอย่างน้อยกล่าวคือ 1. มิติความล้มเหลวของเจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการระบบราชการและระบบกฎหมายว่าไม่สามารถปัดเป่าความเดือดร้อนของผู้คนให้คลี่คลายได้หรือไม่ก็กว่าจะได้รับความเป็นธรรมก็ใช้เวลายาวนานหลายกรณีต้องไปเคาะโลงบอกกันเพราะผู้เสียหายรอไม่ไหวตายไปก่อนแล้ว ด้วยเหตุนี้คนไทยที่ส่วนใหญ่เป็นมือล่างถูกเบียดเบียนบีทาเหลื่อมล้ำจึงต้องหาที่พึ่งใหม่เพราะข้าราชการไทยพึ่งไม่ได้หรือไม่ยอมให้พึ่งในอดีตก็ต้องอาศัยพลังพิเศษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินสายขอพรบนบานศาลกล่าวกันไปปัจจุบันก็อาศัยพลังพิเศษจากทนายเซเลบอินฟลูสื่อใหญ่พิธีกรปากกล้าสภาพที่เกิดขึ้นทำให้หลายคนมีราคาขึ้นมาถ้ามีความสามารถจริงตามราคาก็ดีไปแต่ถ้าเป็นพวกลักไก่หาแสงหิวแสงชาวบ้านก็เสียหายเหมือนถูกทำร้ายซ้ำอีก 2. มิติค่านิยมแบบไทยๆคือนิยมทางลัดใจร้อนไม่ชอบรอไม่ต้องการต่อสู้ตามกระบวนการแต่ต้องการพลังพิเศษมากดดันซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากปัญหาในมิติแรก ทุกวันนี้เราจึงอยู่ในสังคมจอมพลังมีข่าวดราม่าจากความเดือดร้อนทะเลาะเบาะแว้งหรือแม้แต่ความไร้จริยธรรมถูกนำเสนอให้เป็น Talk of the Town กันไม่เว้นแต่ละวันประเมินว่ารายการโทรทัศน์ของเมืองไทยน่าจะอุดมด้วยเรื่องราวดราม่ามากที่สุดในโลกแต่เท่าที่ติดตามดูผลหลังจบดราม่าหรือผู้เสียหายเดินออกจากสปอตไลท์ที่ฉายส่องปรากฏว่ามีปัญหาน้อยกรณีมากที่ได้รับการแก้ไขจริงๆทุกเรื่องเมื่อสังคมเลิกสนใจคู่กรณีก็ต้องกลับไปต่อสู้กันในกระบวนการเดิมที่แย่ก็คือการดึงตัวเองให้เข้ามาอยู่ในสปอตไลท์ผ่านเซเลบหรืออินฟลูทั้งหลายปรากฏว่าหลายๆครั้งมีค่าใช้จ่ายไม่น้อยเลยหลายคนต้องไปกู้หนี้ยืมสินกันมาที่เดือดร้อนอยู่แล้วจึงลำบากยิ่งกว่าเดิมสุดท้ายปัญหาก็ไม่ถูกแก้ซ้ำร้ายหลายคนพลาดพลั้งถูกสังคมวิพากษ์จากการนำเสนอประเด็นชี้นำของทั้งสื่อทั้งเซเลบทั้งอินฟลูถึงขั้นชีวิตพังต้องเดินก้มหน้าดูดินไม่กล้าสบตาใครส่วนบรรดาเซเลบอินฟลูทั้งหลายพากันใช้ชีวิตเลิศหรูสุขสบายแตกต่างจากคนที่พวกเขายื่นมือไปช่วยนี่คือสังคมจอมพลังสังคมทางลัดที่มันมักไม่มีอยู่จริงไม่ต่างอะไรกับการเมืองไทยเราคาดหวังกันเสมอว่าจะมีอัศวินม้าขาวเข้ามากอบกู้บ้านเมืองทั้งที่จริงๆแล้วไม่มีหรือถึงจะเคยมีก็เป็นอดีตไปแล้วเพราะปัจจุบันโครงสร้างสังคมซับซ้อนเกี่ยวโยงกันจนไม่มีใครกระดิกนิ้วทีเดียวแล้วแก้ปัญหาทั้งหมดได้ ตัวอย่างง่ายๆทหารที่ปฏิวัติเข้ามาอย่างคสช.มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดพิมพ์คำสั่งออกเป็นกฎหมายได้ด้วยตัวเองหลายร้อยฉบับไม่ต้องผ่านสภาไม่ต้องมี check and balance แต่บ้านเมืองไม่มีอะไรดีขึ้นเลยแก้ปัญหาเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้เลยแถมบางเรื่องยังทิ้งมรดกบาปไว้ให้ลูกหลานให้รัฐบาลชุดต่อไปอย่างปัญหากัมพูชาที่บ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วหรือการดำรงอยู่ของ MOU 43-44 เมื่อเรื่องยากๆท่านแก้ไม่ได้เรื่องง่ายๆท่านก็ไม่ทำก็เลยไม่รู้ว่าจะยอมให้บ้านเมืองบอบช้ำเพราะต้องการจอมพลังและทางลัดไปทำไม หันมาดูรัฐบาลภูมิใจไทยก็ไม่ต่างอะไรกันอยู่มาเดือนเดียวเท่านั้นเริ่มเป๋มีรัฐมนตรีเซตกเก้าอี้ไปแล้ว1คนที่เหลืออยู่อีกหลายคนก็ไม่รู้จะรอดสันดอนได้ถึงเมื่อไหร่ช่วงฮันนีมูนของรัฐบาลช่างสั้นยิ่งกว่าหางอึงเพราะไปเล่นกับกระแสชาตินิยมทั้งๆที่มีคนเตือนแล้วว่าระวังเป็นน้ำผึ้งขมเนื่องจากความรู้สึกผู้คนในเรื่องแบบนี้พลิกผันเร็วมาก องค์ประกอบของรัฐบาลชุดนี้ต้องบอกว่าแท้จริงตั้งความหวังอะไรไม่ได้เลยเพราะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเข้าขั้นน้อยมากไม่มีทางมีเสถียรภาพต้องยืมจมูกสีส้มหายใจแกนนำผู้ค้ำยันรัฐบาลรัฐมนตรีหลายคนแม้แต่ครม.มีเส้นชุดที่แล้วยังไม่กล้าตั้งแต่สังคมยอมปิดตาหนึ่งข้างเพราะหวังรัฐบาลจอมพลังฉุดขึ้นจากปลักปัญหาที่รัฐบาลก่อนๆขุดเอาไว้ แม้จะไม่แปลกอะไรกับการตั้งความหวังแต่อยากเตือนเอาไว้ว่าอย่าไปหวังอะไรมากถึงนาทีนี้ต้องบอกว่ารัฐบาลคงไปต่อยากแค่4 เดือนอาจจะนานเกินไปและหากมีเหตุการณ์ใหญ่บางอย่างบังคับให้อยู่ต่อไปไม่รู้จะลากความรู้สึกสังคมไปถึงไหนนึกไม่ออกเลยว่าโมเดลการเมืองหลังจากคนเบื่อสีน้ำเงินขึ้นมาอีกรอบจะเป็นอย่างไรแต่ถึงกระนั้นเราท่านๆก็หนีไม่พ้นต้องยอมรับกันไปเพราะสังคมทางลัดและสังคมจอมพลังมันไม่มีจริงและมันไม่ใช่ของจริงทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดของประเด็นเด็ดในช่วงนี้ขอบคุณข้อมูลจาก bangkokbiznews.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวเด่นประเด็นดังจากนกสยามข่าวครับ